มันแค่ไม่ถึง
ถ้าถ้ากูโดนปิดหลอดโดเนทกูจะไปซื้อแรมใหม่เฮียแรมกูมันกังเกิน
สิ่งที่
มันจะได้ลื่นกว่าเดิม
เป็นไปอย่าง
แรมเสร็จก็เอาไปอัพ เอส เอส ดี
แล้วก็ที่ฉัน
เอส เอส ดี แล้วก็ไปเปลี่ยนการ์ดจอ ไม่เปลี่ยนซีพียู
แรมมึงเท่าไหร่
ไม่บอกครับ
แรมมึง
ตอนนี้เหรอ
แรมมึงเท่าไหร่
หกสิบสี่
ซี พี ยู เปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนได้
โน้ตบุ๊ก ซี พี ยู เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนได้แค่แรม
มันมันมันเปลี่ยนยูทูบซี
ไม่ได้มึงอย่าบ้า
พี ยูได้เหรอคอไง กูจะเปลี่ยนใส่คอแรงๆอ่ะ
ฉันมีเธอ
มันได้มึงอย่าบ้ามันได้
ไม่ได้โน้ตบุ๊กเปลี่ยนไม่ได้ต้องเป็นคอม
กูยังแกะ กูยังเคยทำเลยกูยังเคยเอาออกมาเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ซี พี ยู อ่ะ
สะกดที่ใจฉันยอม
เสียงขาดใจอะไม่ได้ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กอะมันทำไม่ได้เปลี่ยนได้แค่แรม
กูทำได้ ตอนนั้นกูยังออกมาเลย มันคืออะไร ที่มันเอาไว้ใส่ เอา เอาที่เอาไว้ เอส เอส ดี ใส่อ่ะ มันคือ ซี พี ยู
อะไรมึงมั่วอะไรของมึงนี่มึงเรียนคอมป่ะนี่
ไม่ได้เรียนครับ ตอนนั้นกูยังทำได้เลยไฟตอนนั้นกูยังทำได้เลย
เออเชี่ย
กูเจอช่องใส่ เอส เอส ดี มันยังมีเลย มันคือ มันคืออะไร
อะไรทำอะไร
ที่มันใส่เอาเอส
ซ่องใส่เอส
ดี
เอส ดี แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ ซี พี ยู
มันเกี่ยวครับ ซี พี ยู มันเปลี่ยนได้ดี
มันเกี่ยวอะไรมันก็แค่
มันเปลี่ยนได้
เอสเอส ดี
มันมันต้องอัพเลยมันต้องอัพได้ครับ
เถียงอะไรกันวะเถียงอะไรกัน
ซี พี ยู มันต้องอัพได้ดีฮัลโหล
พวกคุณเถียงอะไรกันครับ
ไม่ได้มันอัพไม่ได้โน้ตบุ๊กอะ
ได้ ได้
อัพได้แค่แรม
แล้วบางเครื่องมันยังเปลี่ยนได้เลย ซี พี ยู อ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้มึงซื้อคอมใหม่เถอะอย่างนั้นอะ
เปลี่ยน ซีพี
ไม่เอา
ยู
มันเปลี่ยนได้ เปลี่ยนไอไอตัวที่มันเป็นคอนะ
เปลี่ยน
ที่มันเป็นคอ
โน้ตบุ๊กเปลี่ยนซี พี ยู
ที่มันเป็นคอนะไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้นั่นแหละไม่ได้คอไอตรงคอไอสามเออคอไอสามมันเปลี่ยนไม่ได้คอไอห้าคอไอเจ็ดคอไอเก้ามันเปลี่ยนไม่ได้
กูใช้ไอสามเจนหกกูจะไปเปลี่ยนไปใช้ไอไอห้า แต่ไอสามเจนหกมันก็เอาเรื่องนะ
มันเปลี่ยนไม่
ติดที่แรมอย่างเดียวไอ้เหี้ย มันติดที่แรมอย่างเดียวตอนเนี้ย
ไม่รู้เอาเรื่องเหมือนกัน
กูเหลือแรมอ่ะ กูเดี๋ยวกูเปลี่ยนแรม กูอัพแรม เอส เอส ดี ใส่ได้ใช่ไหม กูถามเอ๊ะ
เอสดีใส่ได้ละมั้ง
อย่ามั้งไอ้สัสมันใส่ได้ครับอย่าเออ
หรือเปล่าไม่รู้
ถามมันทำไมวะ
ซี พียูเปลี่ยนไม่ได้อย่างโง่แล้วกัน
มึงอะโง่
ไปเถียงไอ้เหี้ยแม่ง
ช่วยยังเนี่ยบักนัด
แป๊บ มึงก็บอกให้มึงมา test clan
ก็เข้าเซิร์ฟมาดิ
บอกให้มึงมา test clan ในเกม
เทที่อะไรกูเทไม่ผ่านหรอก
ไม่รู้ครับต้อง test ก่อน test ไป test
มาเทกับกูมาเทมา
ไม่ไม่ไม่ต้อง test กับกูก่อนแล้วค่อยเข้าแพ้ช่างมัน test กับกูค่อยเข้ามึงมา test สามรอบ
หลอกเอาข้าวหัวไอ้เหี้ย
ไม่ได้หรอกครับ
อย่างเลวอ่ะ
ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้าย
อยู่ไหนอะ ไอ้นัทอะ
หาที่นั่งดีๆ
ไปเซิร์ฟเซิร์ฟธรรมดาไปเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟฟรี
ที่มีคนข้างกาย
จะออกเซิร์ฟเดวีเลยปะ
เวลานี้ก็มีแค่เพียงฟ้าที่เปลี่ยนสี ไป ทอดยาวเหลือเกิน
เกมกูว่าตอนนี้มึงอาจจะชนะไอ้นัทได้แล้วไอ้นัทแม่งไม่ได้เก่ง
หัวใจ
combo ไม่ค่อยได้อยู่
เออ กู combo ไม่ได้
โอ้วันนี้ผมเล่นไม่ขึ้นเลยพี่
มันชนะกูไม่ได้ได้ไงไม่รู้ กู combo แม่งไม่เป็นเลยไม่ได้ไม่ใช่ได้ กูไม่เคยใช้เลย combo อ่ะผลแม่งกูไม่เคยใช้เลยด้วยกู พี วี พี กับใครอ่ะ
มั่วอย่างเดียวไอ้นี่
เออไอเจไอเจมึงต้องหาจังหวะที่กูเคยสอนเมื่อวานแล้วก็หา
แน่นอนครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะตามรอย
แบบหัน
ไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อมึงถามพี่นาดิเนาะพี่นาเนาะเวลากู
ไอ้ไก่นัด
พี วี พี กูไม่เคยใช้ผลเลยกูใช้แต่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ปะ
ไม่รู้ครับ ใช้ไม่ใช้มึงก็สู้กูไม่ได้อยู่ดี
อ่ะปากดีนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอแน่
เย็ด
กูอ่อยให้มึงหลายรอบไปเฉย
มึงก็มามึงก็มา
อ่อยให้มึงได้ใจครับ
มึงก็มามึงก็มาใหม่มา
กูอ่อยให้มึงได้ใจ
ก็มาสิก็มา
เอ้ยเวน
ก็มา
ไอ้ปากดีแต่ เออเปลี่ยนหาคีย์ก่อน
เนี่ยออกออกมานี่ออกมานี่ใจกระเป้า
กูจะเปลี่ยนฮาคี
อยู่ข้างซ้ายใจหรือปอดแค่นั้นแหละ
เราได้ลองรู้จัก
มึงไงไอ้เหี้ย
อยู่ข้างซ้ายใจหรือปอด
มึงอะปากหรือเหี้ยอะไรมึงอะปากหรือเหี้ยอะไรสัตว์ปากดีเนาะ
ไอ้ไก่ ไอ้ไก่ นับ นับดีๆนะ นับดีๆเด้อนับดีๆเด้ออย่าเหลี่ยมเด้อแหลกอะไรอย่างงี้ไม่มีนะถ้าแหลกกูกูฆ่าทิ้งเลยนะไม่ไม่ไว้นะ
อ่า ครับกูจะ test clan กับไอ้แบ็คครับ มึงมันอ่อนเกินมึงไม่ต้องมาสู้กูหรอก
ไม่ครับไม่ไม่มาเทกับกูไม่เทมาเทกับกูหัวแคนมามาเทกูก่อน
ไม่มึงอ่อนเกินไม่เอาไม่เอาครับ อย่าครับอย่า
มึงมามึงกล้าเปล่าโอ้ข้างซ้ายใจหรือปอดใจหรือปอด
กูไม่อยากอ่อยครับ มึงอะ มึงอะปากหรือเหี้ยอะไร
ใจหรือปอดไอ้ไก่
มึงอะปากหรือเหี้ยอะไรไอ้ปาก
ไอ้ไก่
ไอ้ปาก
มาดิเฮ้ยมา
ไม่มาครับกูรอ test
นัดมา
เซิร์ฟวีไหนเซิร์ฟวีแท็กเหรอเซิร์ฟวี
นัด
ใช่ใช่ใช่
แท็กเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่ครับกูไม่ไปกูรอกูรอ test กูรอ test เฮ้ย
ไอ้นัดมาดิเฮ้ยใจอะเป้า
โอ้ยคน
ไอ้แบ็คมันกล้าเปล่า
กล้าครับ
เดี๋ยวมึงรอก่อนนี้กูขอ test กูขอ
มันอะกล้าไหมคิดว่ามันกล้ากับกูไหม
test ก่อนกูขอ test กับไอ้แบ็คก่อน
กูอยาก อยากเจอเชิงตึงดึงตัวอะไรเงี้ย
ใครนี่ มายาบิ มายายบา มายายบามายายบามายายบา
สวัสดีคนดูสามคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับคนดูสามคนนะครับช่อง
ไอ้แบ็คเร็ว
สวัสดีครับคนดูสามคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับคนดูสามคน
แล้วมึงจะพูดตามกูเพื่อ
คนดูสามคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
test ไม่ผ่านมึงไม่ต้องเข้าไอ้เหี้ยเจมส์ปากดีเนาะ
เราได้ลองรู้
ฮ่า อีเป็นเหลี่ยม
เอออย่างเตออะ
เฮ้ยคนดูมา
เธอมาเป็นแฟนฉันไหม
ยังยัง
พูดยากเกินไปโอ้เธอ
ประกัน
เธอ
อะไร
ขึ้นมาหนึ่ง
นัง
ยังอะไรมันต้องเจ้าเลย
ฮ่า
เฮีย
ฮ่า
อาบน้ำอาบท่าบ้างแล้วไปข้าว
แล้วข้าวกินแล้ว โมจิเฮ้ยไอ้นัทมึงมาดิ
กูบอกว่ากูจะ test ก่อนด้วยไอ้นี่ก็ปากไม่หยุดเลยว่ะ อ่า
ก็มา
แล้วมึงกล้าไหมล่ะกับกูอะ
ไอ้เหี้ยแบ็คเปลี่ยนฝั่งด้วยไอ้แบ็คเปลี่ยนฝั่งด้วยเออ มาดิเหี้ยแบ็ค
มันต่อให้มึงไงมันต่อให้มึงไง
อยู่ แล้วมันก็ไปแต่งตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะตามกูเว้น
แต่งแก๊ปแต่งแก๊ปครับพี่เอ๋
ตามครับไม่มีครับ
มา
แป๊บ
เฮ้ยอย่าเรียบดิกูนับเอง
เดี๋ยว
นับเลยเหี้ยกูไม่นับหรอกกูนับแล้วกู
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
โอเริ่ม
สู้ไม่เป็น
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึง
กูยืนรอเนี่ย ผลอะไรอะคนดูโอ้โหเอาผลสโมกมาให้ผม เอานะ
หนึ่งไป
เอาเลย แล้วครับตอนนี้มวยคู่เด็ดเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
โอ้ยเหี้ยกูกดบอลเกกิ
แบ็คดูดโดนสุดเอาให้ได้
กดผิดกูกด skill ผิด
เออ แบ็คสวย
เฮ้ย
เลิกมัน เออ มันสวยดีไหมมันสวยเหมือนกูเลย <laughs> ใจเย็นแบ็คใจเย็นกูรู้มึงทำได้แบ็คไอ้เหี้ยมันไม่ได้เก่งมันกระจอกเลยแหละ <laughs> ดูดโดนนี่แค่ดูดโดนนี่ ดูดโดนก็เพียงพอแล้ว โอ้โหแค่นั้นแหละ
โอ้ยเหี้ยกูกดไม่ติดเลยเหี้ย skill แม่ง
เอ้า
เฮ้ยแล้วใครมันมายืนไหนไหน
อีกูกดไม่ติดดิ เดี๋ยวหายแล้วระวังหายแล้ว เฮ้ยโดน อู้เจียดตูด
ไหวนะแบ็คไหวนะมึงแค่ดูดให้โดนแค่นั้นแหละไล่มันบ้างอย่าอย่าถอยอย่างเดียว จัด
เฮ้ยกดไม่ติดเฮ้ย skill กดไม่ติด
คอมโบ เอา
skill กดไม่ติด
ไอ้แบ็คมึงแต่ที่มึงจะได้ฆ่าโอ้คอมโบจะตายแล้วนะเมื่อกี้อ่ะ
อี skill มันกดไม่ติดมันกดไม่ติด
บัฟมา โอ้แบ็คเอ้ยแบ็คตึงๆด
มันกดไม่ติด
ิ ก็ให้มันติดดิกดให้มันติดให้มันโดนอ่ะโดนโดนอ่ะ
ก็ กดไม่ติดอ่ะ
มึงล้างเครื่องเออมึงล้างจอ <laughs> ดูดโดนเนี่ยดูดโดน เออเออคอมโบไว้
เฮ้ยเหี้ยกูเจอ combo ใหญ่
<laughs> มันจะตายไอ้ไก่แล้วมันจะตายแล้วมึงฆ่าได้กูรู้เหี้ยมันก็แค่สามล้านโง่ๆเนี่ย
กูไม่มี skill เนี่ยเราโง่ๆเลยกูไม่มี skill สัก skill เลย
มันโง่หน้าสวยแบ็กจัดการเออ โอ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บบักนัด
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยกูกด
เรียบร้อย
skill ผิดเลยแทนที่กูจะกด
อุ้ย
X ก่อนไอ้ควาย แม่งกูเกลียด
ไอ้ไง
มึงไอ้เหี้ยปากดีไม่หยุดนอก
ไอวะ
มึงก็วัดกับกูมึงก็มาวัดกับกูแค่นั้นแหละ ใจใจอุ้ยอุ้ยเสียวเด้อเสียวเด้อ
โอ้ค้างค้างค้าง มึงจะค้างไอ้เหี้ยไอ้สัส
ไม่มีครับคำว่าโคงค้างอะไรอ่ะสู้ให้ตาย
เออกูค้างจริงไอ้ควายเน็ตกูเป็นงี้มาตั้งนานแล้วมึงก็ไม่รู้เนาะอยู่กูมากี่วันแล้ว
<laughs>
โอ้โห
ครับในสนามรบไม่มีคำว่าค้างไม่มีคำว่าอ้างครับ
กูไปเลยไม่ได้
แตกจีจี
เฮ้ยเฮ้ยมึงดูหน้าจอกู
เรียบร้อยจีจี
เฮ้ยหน้าจอกูบั๊ก
<laughs>
เอ้า
จีจี
ไอ้เหี้ยแม่งฉวยโอกาสไอ้สัส
ล่องเฉยโอกาส
ควาย
สนามรบไม่มีอ้างครับ
ในสนามรบในสนามรบในสนามรบ
อ่าได้ ได้ได้ไอ้แบ็คได้โอเค
สนามรบไม่มีอ้างค่ะ
เออได้ได้ไอ้เหี้ย เล่นตอนกูค้างไอ้เหี้ยไม่มีปัญญาฆ่ากูตอนกูไม่ค้าง กูเดินไม่ได้เนี่ยมึงดู
เกือบตาย
ไอ้เหี้ยเดินไม่ได้เนี่ยกูเดินไม่ได้โอ้
เอาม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 า ไปไปทะเลาะกับทีโอทีมึงไป ทีโอทีมึงอะ
มึงไปดูใน stream ครับมึงไปดูใน
ไอ้โป๊
ไปใหม่ไปไปใหม่
stream มึงไปดูใน stream ไอ้ควาย
ไปใหม่ไปใหม่
มึงไปทะเลาะกับทีโอที
เหี้ย
มึงได้ค่า ได้ค่าหัวไหมได้ค่าหัวไหม
โคตรค้างเลย
ไม่ได้เก้าชั่วโมง สามเก้านี้
แต่มันลดค่าหัวนะมันสามจุดหนึ่งแล้วนั่นน่ะมันสามจุดหนึ่งแล้ว
ค้าง
เอ้ยมันเอาเลยมันเอาเลยมันเอาเลย
เออมาค้าง
มันสวนดิ
มึงจะยืนนิ่งไง โอ้เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ยืนนิ่งอะไร
ใครยืนนิ่งกูดอนหลบมึงอยู่อ่ะ
<laughs> เฮ้ยตาย เติมมันคอมโบ
เอ้ยไอ้เหี้ยกูกด skill
กูยืนรอ
เออไม่โดน
ไม่โดน
ปัญหาคือเมื่อกี้กูยืนรอมันตีกูเว้ย
เออกด skill ไม่โดน
เอาว่ะหายหายแหลกแล้วว่ะเอาว่ะเอาว่ะเชิงตึงใส่กูโอ้โห
อย่าหนีอย่าหนีสู้ๆกันเลย เออ เฮ้ย ไอ้แบ็ค เชิงตึงดึงตัวดิ
ไอ้เหี้ยนี่นอก ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูปิด stream กูเอามึงอีกรอบไอ้สัส ค้างตอนกู stream แล้วนะไอ้สัส
<laughs> หวานจ่าอุ้ย อุ้ยอุ้ย พี่นัท ตายเสียค่าหัวเท่าไหร่อ่ะ หมื่นหก หมื่นหก
คิดอยู่ทุกวัน คิดอยู่ทุกคืน คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูก
โอ้ยเฮียหก เอ็ม แม่งอะไรก็ดีไปหมดแล้วนอ ตอนกูสี่จุดแปดสี่จุดเก้าเฮียหมื่นหกกูหายไปอ่ะ
ดูดูดูมันจะตายแล้วมันก็หนีใหญ่เลย บอกแล้วถ้ากูไม่ปิงนะกูเอามึงตายแน่
ดูสเต็ป
แล้วไม่หนีวะ
ไอ้เหี้ย
จุ๊บครับจุ๊บมัตเตอร์จุ๊บมัตเตอร์เป็นไงล่ะกูก็โดนเหมือนมึงนั่นแหละไอ้นัท
ตายแน่ ตายแน่ไอ้เหี้ยโง่
เออ
ควายกูไม่ปิงกูก็เอามึงได้นะ
หนึ่งหนึ่งครับ
กูไม่ปิงกูเอามึงได้ไอ้เหี้ยเป็นไง
เสมอครับ
มึงมากับกูต่อมามึงมากับ
ก็
ตัดก่อน
กูต่อมา
แป๊บ แป๊บ
บอกแอรี่ออกแล้วพร้อมแล้วมา
กูขอก่อน แป๊บ เอาบ้างกูเอาบ้าง อืม
เออเฮ้ยแบ็คอย่าเพิ่งกูขอ พี วี พี กับไอ้นัทก่อน
อย่ากูขอกับมันก่อนไอ้เหี้ยไม่มันหนึ่งหนึ่งอยู่ไอ้กูไม่พอใจอ่ะ
มาไอ้นัทมา เฮ้ย
กูหนึ่งหนึ่งอยู่
แล้วแต่เด้อ
รอรอกูเอาสัก
แต่เด้
ดูรอสักสี่ห้าหนึ่งไอ้อ่ะ
ใครหายวะ
อ้าว เฮ้ย เฮ้ย
ตายปะ
sorry
มึงก็ไปเร็วดิไอ้แบ็คไอ้เวน
ฆ่าเขาฆ่าเขาฆ่าเขาไปฆ่าเขาไปฆ่าเขา
ไอ้แบ็คมาเร็ว
แอะ
ไอ้แบ็คมาเร็วๆ
แป๊บนึง
แป๊บนึงแป๊บนึง
กูไม่ปิงกูก็ตึงๆไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่เคยลืมรอยยิ้มเธอสักครั้ง จำได้ไหม
โอ้ยโอ้ย
ฮ่าอย่าอย่าเลย อย่าครับอย่ากูไม่เอากับมึงหรอก
ทุกความทรงจำยัง
<laughs> ไอ้นัทไม่กล้าไอ้เหี้ย
มึงกล้าไหมไอ้เหี้ยไว้อะควายข้างหัวกูก็ตกเยอะดิ
คิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึงคิดคิด
เออไม่ถึง
เธอเธอรู้
อ้าวเฮียจีจี อุ้ย
จีจี
จีจีหรือเปล่า อ้าวเฮียเข้ามาข้างนี้
เออดักเป็ดเลย
กันหรือเปล่า
อ้าวเขาออกเซิร์ฟตีทำไม
เออจีจี
เปลี่ยนไปหรือเปล่า
เซิงตึงตึงตัว
คิดไปเองใช่ไห
ไอ้นัทแม่งเซิงตึงตึงตัวแล้ว
อ่ะเร็วๆกับไอ้นัทเร็วๆดิ
ความคิด
กูต่อกับไอ้นัทเดี๋ยว